อันนี้เป็นส่วนหูนะฮะ ส่วนหู นี่ครับ อันนี้เป็นช่วงหัวนะ อันนี้ลิ้นนะครับ ลิ้น ส่วนลิ้นนะครับ
เล่นเมตรสองร้อยอีกหมดแล้ว
อันนี้เรียก
ไม่หมื่นเดินมากดตังค์เนี่ย
อันนี้เรียกหน้านะฮะ
หักกันยอมก่อน
อันนี้ขายไปแล้วนะครับ เยอะเลยครับ อันนี้ร้อยนึงนะฮะ ลิ้นเนี่ยครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยนะฮะ ใกล้จะหมดแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหัวหมูพะโล้หนึ่งร้อยบาทนะครับ พิกัดตลาดนัดสังกะสีนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เป็นตลาดคลองถมนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะ ขายดีมากนะครับ ก็ ทางร้านเพิ่งจะมาขึ้นราคานะครับ ปกติ หัวหมูร้านนี้อ่าแปดสิบบาทนะครับ ชิ้นละแปดสิบนะครับ ตอนนี้ ขึ้นราคาเป็นชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ถือว่ายังใหญ่อยู่ดีนะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นส่วนหูนะฮะ ส่วนหู นี่ครับ อันนี้เป็นช่วงหัวนะ ก็หมดเร็วมากเลยนะฮะ เพิ่งมาลงไม่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ตอนแรกของเยอะกว่านี้นะครับ
นะคะ ข้อไหนดีเอาไหนจ้ะหั่นไหมจ๊ะ ป้าเช็ดได้นะคะด้านหน้า
อันนี้ลิ้นนะครับ ลิ้น ส่วนลิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อค้านะ นี่ขายไปแล้วนะครับ เยอะเลยครับ อันนี้คือชิ้นละหนึ่งร้อยใช่ไหมฮะ โอ้เราไอ้ลิ้นนะครับ
ราคาเดียวกันหมดครับ
ลิ้นก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน อันนี้ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันหูนะฮะโอ้ ขายขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เอาง่ายๆเฮียตั้งของตั้งแต่สี่โมงอะค่ะแต่ว่าใช่ใช่
สี่โมง อืม
ได้ขายก็สี่โมง
พร้อมพร้อมขายอะสี่โมง
พร้อมขายสี่โมง ขายถึงประมาณกี่โมงครับปกติแล้ว
แล้วแต่ของจะหมดอะพี่
แล้วแต่ของจะหมดอืม
ถ้าหมดก่อนก็ เนี่ยถ้าหมด
เข้าเข้าวันไหนมั้งครับที่นี่ครับ
วันอาทิตย์วันเดียวครับ
วันอาทิตย์วันเดียวนะอืมขายแค่วันเดียวแล้ววันอื่นล่ะฮะ
ไป <laughs> กบินไป
กบิน อืม
สระแก้ว
สระแก้วด้วยโอ้ครับผม อันนี้ร้อยนึงนะฮะลิ้นเนี่ยครับ
ดูก่อนได้ค่ะชิ้นละร้อยเลยพี่ชิ้นไหนก็หนึ่งร้อยบาท
ลงเยอะไหมครับวันนี้
เยอะอยู่ครับ
กี่หัวฮะ
เออ
ไม่เยอะหรอกพี่
ครับ
มันไม่ค่อยมีของ
อ๋อช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยมีของ
หมูมันแพง
โอ้ ครับ
แพงด้วย
ลูกค้า ลูกค้าบางบางทีเขาก็ยังรับไม่ได้
อันนี้
อ๋อ
หั่นหั่นเลือด
ตอนแรกร้านนี้ขายแปดสิบนะฮะ
ใช่ครับใช่
อันนี้ต้องต้องขึ้นราคานะเพราะตอนนี้แพงนะฮะ
อ่า
ขึ้นขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ฮะ สองสองอาทิตย์แล้ว
สามแล้วพี่
สามอาทิตย์แล้วนะ
ตั้งแต่ปีใหม่อะ
หลังปีใหม่มา
อ๋ออ๋อหลังหลังปีใหม่มาก็ หมูขึ้นเนาะ ก็ต้องขึ้นราคานะ
อะไรดีคะ อะไรนะพี่ หัวเหลืออันเดียวเอานะ นิ่มอยู่พี่ หั่นไหมจ๊ะ สักครู่นะ
ผมเอาลิ้นหนึ่งอันครับผม
ได้ค่ะ
ก็จะมีน้ำจิ้มด้วยให้ด้วยนะฮะ
ของลูกค้าสองชิ้นหั่นรวมนะคะขอบคุณนะคะ
ด้านนู้นนะครับ นี่ครับ
เอามันไปตามรอไป
หัวหมูนี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
แปดเก้าปีได้แล้วมั้งครับ
แปดเก้าปีได้แล้วอ๋อ
ตั้งแต่จบ
ตั้งแต่เรียนจบอ่ะ
แต่เรียนจบเลยนะฮะ
ลิ้นอันหนึ่ง
ลิ้นหนึ่งอัน
แล้วโอเคเฮีย จะบอกว่าหน้าหมดแล้วนะเฮีย
<laughs> หน้าก็หนึ่งร้อยหูก็หนึ่งร้อยนะครับ
เฮียเอาลิ้นอย่างเดียวเนาะ
พอกับแก้มมาครับ
แก้ม
อืม
เล่นเม็ดสองร้อยอีกอะหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เรียก
ไม่หมื่นเดินมากดตังค์เนี่ย
อันนี้เรียกหน้านะฮะ
ร้อยเลยห้องนู้นนะครับ
ผัดกันยอมก่อน
ชิ้นละร้อยค่ะลูกค้า
นี่ครับ อืม อันนี้หนึ่งร้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้เยอะอยู่นะครับ
ไหมจ๊ะหั่นไหมพี่หั่นจ้ะ
อันนี้ก็หนึ่งร้อยนะฮะ ใกล้จะหมดแล้วครับ
อ่ะทอนให้ก่อน
ใครเล่นนะครับป๋าหนุ่มเล่นนะครับ
อยู่ปานุ่มไปเล่นมวยมาเพิ่งกลับมาเมื่อกี้มีจุกมีเอ รักมีในผมแล้วก็ในสี่คน เป็นสองร้อย
อ๋อ
ขออะไรดีคะเหลือเท่านี้แล้วพี่
จะแหกดูนี่จะรู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สุกไม่สุกนะครับ อันนี้สุกนะครับ สุกนะฮะ จะรู้เลยนะฮะ
หั่นไหมจ๊ะ
สุกไม่สุก
สักครู่นะ
เนี่ยตลาดเขาย้ายออกจากช้างสามเสียนมาถึงเจ็ดปียังครับตรงเนี้ย
ถึงยังยังยังประมาณใกล้แล้วล่ะ
เนาะ
ประมาณห้าหกละประมาณหกละ
ผมก็มานี่หกแล้ว
ยังยังไม่ถึงเจ็ด
แต่ผมมานี่เขาก่อสร้างเสร็จหมดแล้วนะ
ใช่
ซอยเนี่ยเป็นซอยสุดท้ายเรา
ใช่ก่อนเป็นป่าบอลไง
อืม
ได้จ้า
อ่าขอบคุณค่ะเฮีย ของเบทาโกอ่ะเขาจะเป็นอย่างนี้
ก็ น้ำจิ้มนะครับ นี่ครับ
พี่พี่เขาจะเจาะ แต่เอา เอาเอาเรื่องไหมจ๊ะ จ้า
อยู่ไกลกันไหมครับเนี่ยอยู่ไกลจากนี่ไหม
ครับ
พี่อยู่ไกลจากนี่ป่ะ
บางแคครับผม คนละฝั่งกันครับ ผมอยู่ฝั่งธนครับผม
คนละฝั่งกันเลย
ครับคนละฝั่งกันเลยนะฮะ
ที่ว่าอยู่ใกล้ผมจะได้บอกว่าเออเวลามาให้มาแบบไวกว่านี้หน่อยจะได้
โอเคโอเค ไม่ตอนแรกผมตามหาเฮียอยู่ไง ผมเดินวนหมดเลย
อ๋อ
ครับเดินวนหมดเลย
เนี่ยลูกค้าเดินซอยเนี่ยไอ้ซอยเนี้ยไว้
อันเนี้ยคือร้านที่ว่าอยู่อยู่ประจำตรงนี้ใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยววันวันวันหน้าผมมาผมจะได้
ประจำ
จำล็อกไว้ครับผม
มันมันจะได้เห็นบรรยากาศหลายๆอย่าง
อ่าครับผม
ตั้งแต่บ้านเลย
ก็จะให้อ่าท่านผู้ชมได้อ่ามาซื้อของถูกๆ
ใช่ครับ
ครับผมของไม่แพงนะอันนี้ร้อยหนึ่งผมว่าไม่ไม่ไม่แพงนะฮะ
ใช่ครับร้อยก็ยังไม่แพง
ใช่เพราะว่าขึ้นไปแค่ยี่สิบบาทเองนะฮะอืม ถือว่าถูกมากนะครับเนี่ย
ดีค่ะเหลือเท่านี้แล้วนะคะลูกค้า
ยังไม่แพงอยู่ดีฮะขึ้นมาแค่ยี่สิบบาทเอง
ชิ้นละร้อยค่ะ
แปดสิบบาทนี่ขายมากี่ปีฮะ
โอ้โหผมขายตั้งแต่หกสิบบาทอ่ะ
อ๋อตอนแรกขายหกสิบบาทก่อนแล้วก็มาขายแปดสิบบาท
ใช่ครับ แล้วก็ขายหกสิบห้า
มันก็ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ๋อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหมูก็แพงขึ้นเนาะ
แล้วก็ขึ้นเจ็ดสิบ แล้วก็มากระด้างที่แปดสิบอะหลายปีเลย
ครับ ครับผม ตอนนี้ไปซื้อหัวหมูอะครับหนึ่งหัวหัวเล็กๆเองหัวละสามร้อยนะฮะ
ใช่ครับใช่
แพงมากครับ
เนี่ยหัวไซส์มาตรฐานผมเนี่ยสี่ร้อยกว่า
หัวเล็กหัวเล็กนิดเดียวเอง สี่ร้อยกว่าโอ
หน้าโรงนะ
้ อ่าหน้าลงหน้าลง แล้วเฮียไปรับที่ไหนมาเขาเนี่ย
มันมันจะมีเซลล์ติดต่อเราเลยครับ ซี พีไทยฟู้ดเบทาโก
อ่า อ๋อสี่ใช่สาม สามอย่างอ๋อสามสามบริษัทสามบริษัทนะฮะ
หั่นเลยไหมจ๊ะ
อืม
ถ้าของลงเชือดทั่วไปอย่างอื่นเราก็ไม่ได้เอามาลงเพราะว่ามัน
ครับ
ลูกค้ากินอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยกิน
ครับครับ โอ้
ขาประจำ
โอ้ เฮียมาซื้อ หลายหลายหลายปีแล้วใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับผมนี่เจอขาประจำแล้วนะฮะ เฮียนี่บอกว่าซื้อมาประจำเลยนะครับ
หันหน้าขึ้นมานี่ปุ๊บรู้ปั๊บนะ
รู้ปั๊บเลยว่าเอาอะไรนะฮะ
ปกติเฮียก็จะกินได้
ใช่มันงั้นมันหมด
ครับ
หมูเขาไม่กินนะ
หมดนะฮะ
มันหมด
<laughs> ไก่แล้วครับไก่หมดแล้ว
รู้รู้ชิ้นเท่าไหร่คะร้อยหนึ่งค่ะ ชิ้นละร้อยค่ะพี่
ช่วงแรกที่ละไอ้ลุงคนที่เขาเป็นวินเขาเอาไปลงอะนะครับ
ครับครับ
พวกบูธพวกอะไรมาติดต่อให้ผมไปลงเพียบ้
โอ งานเข้าเต็มเลยนะฮะทุกคนนะฮะ
ใช่ครับแต่ผมไม่ไปผมทิ้งตลาดไม่ได้
ครับครับอ๋อลูกค้าก็เยอะนะครับตลาดนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่หรอก
ค้าประจำเยอะ
ทำกันสองคนเอง
โอ้ครับขายสองคนเองนะฮะ
อ่า
โอ้โห
ไม่ได้จ้างลูกน้องเพราะว่า
ครับ
เราก็ไม่กล้าจ้างกลัวจะแบบแบกรับ
เขาทำไม่ดี
อ๋อ อ่าใครที่อ่าอยากจะชิม หัวหัวหมูนะฮะก็ มาอุดหนุนเฮียเล็กได้เลยนะครับขายหนึ่งวันวันอาทิตย์นะฮะ
ครับผม
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเฮียเล็กมากเลยนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ